แต่พระพระหลวงปู่หลวงปู่ดูนะครับถ้าเป็นเนื้อไฮเอ็นก็คือเนื้อทองคำเนี่ยผมว่าถ้ามีไหลออกมาในตลาดเนี่ยแป๊บเดียวหายไปเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เขาเขาเก็บนะมีคนซื้อจริง
แม้แต่ เอ่อ เหรียญห้าเหลี่ยมปรก หรือเหรียญรูปไข่อ่าเขาเรียกเหรียญลายเซ็นอย่างเงี้ยโอ้โหอย่าได้อย่าได้เห็นเลย
อ่าเล็กๆอืม
เรียบร้อย
เหรียญลายเซ็นที่เป็นทองคำ
ครับ
เออหายากมากเลยอ่ะ
ทุกเหรียญที่เป็นทองคำนี่จะก็สังเกตดูผมก็จะต้องไปเที่ยวยืมเขามาเนี่ยผมไม่มีเหลือ <laughs> คือตอนแรก ผมกะจะเอาเหรียญผมมีเศรษฐีทองคำอยู่เหรียญนึงขายยังยังไม่ได้ติดอยู่ก็ไปมาๆก็มีผู้ให้ความอนุเคราะห์ซื้อไป
อ่า
ก็ผมคิดว่าเหรียญนั้นจะอยู่กับผมนานแน่ก็ก็ก็ขายได้
อืม อ่า ขายได้แล้วขายเร็วด้วยออกไวเลยคือราคาสูงแต่ออกไวเนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่แปลกมากเออ
เป็นเรื่องที่แปลกแต่แต่ว่าแบบชั่วโมงนี้อันนี้ก็ คนที่ถือผ้าระดับกลางๆอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าพรมใหญ่ไม่สวยมากหรือว่า
อืม
เหรียญอาเซมา ต่างๆที่ไม่ได้สวยมากก็ถือกันหนัก
มันจะเหนื่อยหน่อยอืม
มันมันมันไม่ใช่มีแต่แง่
คือ
บวกใช่ไหมครับมันจะมีบางอย่างที่ว่าเราก็ต้องดำเนินการกันกันเหนื่อยเหมือนกันช่วงนี้ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแต่ถามว่าบารมีหลวงปู่อะ
อืมใช่
โอ้ท่านทำให้สิ่งที่มันที่เราคิดว่ามันจะแย่มากๆเนี่ยกลับกลายเป็นแบบเฮ้ยไม่แย่อย่างที่คิดบารมีท่านสูงจริงครับ
อืม อ่า จริงจริง